แดนแพตตี้เดินหน้าปั๊มทายาทเผยปรึกษาแพทย์อยู่เรื่อยฟุ้งใช้ชีวิตคู่ให้เหมือนดั่งซีรีส์ ควงคู่ออกมารับทรัพย์ครบรอบ1 ปีที่แต่งงานกัน คู่รักสามีภรรยา แดนวรเวทและแพตตี้ อังสุมาลิน ซึ่งครบรอบ1 ปีทั้งทีทั้งคู่เผยว่าได้จัดทริปเที่ยวไปฉลองกันที่สวิตเซอร์แลนด์ นานถึง2 อาทิตย์มาแล้วส่วนการรีวิวชีวิตคู่ตลอด1 ปีมานี้ ทั้งคู่เผยว่าแทบจะไม่มีเรื่องให้ต้องปรับกันแล้วใช้ความเข้าใจกันและกันในการประคองความสัมพันธ์ หนุ่มแดนยังคงเห็นโมเมนต์น่ารักๆของภรรยาอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะยิ่งอยู่บ้านหลังเดียวกันโมเมนต์ที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นมากขึ้น เรื่องการทำครัวเป็นแม่ศรีเรือนของสาวแพตตี้ หนุ่มแดนชมว่าช่วงนี้ฝีมือดีขึ้นมาก ทำได้หลากหลายเมนูมากขึ้น รสชาติไม่จืดเหมือนเมื่อก่อน เมนูที่ตนชื่นชอบซึ่งสาวแพตตี้ก็มักจะทำอยู่บ่อยๆ คือต้มข่าไก่กับต้มฟักมะนาวดอง ซึ่งสาวแพตตี้มักจะทำให้กินทุกๆอาทิตย์ยืนยันว่าไม่ได้เอาใจภรรยาแต่รสชาติอาหารที่ภรรยาทำอร่อยถูกปากจริงๆ การใช้ชีวิตคู่ของแดนแพตตี้ทั้งคู่ถือคติที่ว่าใช้ชีวิตให้เหมือนกับซีรีส์ที่มีทั้งโมเมนต์หวานปน ฮาซึ่งทำให้มีความสุขได้ในทุกๆวันส่วนแผนมีเบบี สาวแพตตี้เผยว่าช่วงนี้เจ้าตัวอยู่ในช่วงเพิ่มน้ำหนักซึ่งตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมา3 กิโลกรัมแล้วจาก 43 เพิ่มเป็น 46 กิโลกรัมเป็นการเพิ่มน้ำหนักตามคำแนะนำของแพทย์ ที่ผ่านมาได้เข้าขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการมีลูกกับแพทย์อยู่บ่อยๆส่วนตัวหนุ่มแดนมั่นใจในความพร้อมด้านร่างกายของตัวเองมากๆพร้อมมีลูกทันที จะมาปีนี้หรือปีหน้าก็พร้อมเสมอแผนการมีลูกของทั้งแดนและแพตตี้ส่งผลไปถึงงานในวงการไม่ว่าจะเป็นละคร หรือภาพยนตร์ของสาวแพตตี้ที่ต้องชะลอการรับงานตามไปด้วย แล้วก็คาดว่าหากอนาคตมีลูกงานที่ต้องใช้ระยะเวลานานๆ ก็อาจจะต้องพักไปอีกสักระยะแต่ก็ยังสามารถรับงานประเภทอีเวนท์ที่ใช้ระยะเวลาสั้นๆได้อยู่เหมือนเดิมในเอนเตอร์เทน